เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ได้รับทุกคนเลยนะครับผมแต่ก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมแต่กับการทดลองโง่ๆกันนะครับก็หลายๆคนอาจจะรู้แล้วหรืออาจจะยังไม่รู้เลยนะครับผมนะเกี่ยวกับผล Creation นะครับผมนะซึ่งเดิมทีแล้วมันคือผล Barrier นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมนะอยู่กับน้องภูมินั่นเองนะครับก็มาเป็นกระสอบทรายให้พี่เหมือนเดิมนะครับผมนะจริงคือก็ห่างหายไปมากเลยนะคือเกี่ยวกับการที่เรามาทดลองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะคือปกติเมื่อก่อนเนี่ยพี่อาจจะทำคลิปแนวสาระข้อมูลนะครับแต่ว่าก็มีคลิปแนวนี้นะครับผมนะมาขั้นกลางระหว่างช่องระหว่างความว่างเปล่านะครับผมกูจะพูดเรื่องกูเนี่ยคือเมื่อก่อนนะครับผมนะก็ทำคลิปแนวนี้ไปนะครับผมนะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยครับก็กลับมาทำอีกทีหนึ่งนะครับผมนะเป็น อี พี ที่หนึ่งนั่นเองนะครับแต่ใน อี พี นี้เนี่ยเราจะใช้เพียงแค่ห้าผลเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าห้าผลที่พี่นำมานี้เนี่ยนะครับจะทะลุผล Barrier ได้ไหมหรือว่าผล Creation ได้หรือเปล่านะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับขอหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับพี่ขอถามภูมิจริงๆเลยนะภูมิเติมผล Creation ที่ไหน
ครับ Bajodshop ครับ
โอ้โหบาจอช็อปของดีอยู่ที่บาจอช็อปใช่ปะ
ใช่แล้ว
โอเคเลยครับผมนะฮะไปเจอกันได้ที่บาจอช็อปนะครับ ผลแรกก็คือผล Eagle ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันซิว่าผล Eagle นี้จะทำ damage กับผล Creation ได้บ้างหรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยก็คือภูมิตั้งโล่ขึ้นมาอ่าตั้งโล่ขึ้นมานะครับระยะความห่างของโล่ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า skill หนึ่งของผล Eagle นี้จะทำอะไรกับเขาได้บ้างครับอ่าลองยิงยิงยิงไปก่อนนะยิงยิงก่อนอ่านี่คือธรรมดาเนาะ ไม่ทะลุว่ะเออว่ะเอาเรื่องว่ะ <laughs> กัน damage ได้เยอะอยู่นะครับผมนะต่อมาก็คืออ่าเป็น skill Z นะครับ ปิ้วโอ้โหไม่ทะลุว่ะเฮ้ยมี cooldown ป่ะเดี๋ยวนะไอตัวนี้ของเองมี cooldown ป่ะ
เหมือนจะมีอยู่
เหมือนจะมีใช่ไหมอ่าโอเค
พวก
skill Z นะครับผมนะไม่ทะลุนั่นเองนะครับ skill X ก็ไปครับ ไม่น่าจะถึงเนาะเออช่างมันนะครับ skill C นะครับผมนะก็จะประมาณนี้ครับปึ๊บเอาโดนอยู่เหรอ โดนเหรอ
โดน โดน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้พี่อาจเอาเป้าไปล็อกตัวเองมันก็เลยโดนปะเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะ
มันเป็นการพุ่งมากกว่า ผมไม่แน่ใจว่าพุ่งเนี่ยมันทะลุหรือเปล่า
เอาเหรอเอาลองลองดูใหม่ลองดูใหม่ลองตั้งใหม่อ่ะพี่จะลองแบบทะลุแบบนี้นะ ปึ๊บ อ่ามันเด้งมันเด้งแถมโดน damage ด้วยนะเออเดี๋ยวนะพุ่งชนก็โดน damage ว่ะเฮ้ย โคตรเจ็บนะครับน้องๆคือจะบอกงี้ผมนะวิธีแก้ทางของผล Barrier นะครับผมนะโดยการที่เราเนี่ยเอาเป้าไม่ใช่เอาเป้าเอาเมาส์นะครับผมนะหรือว่าเอา cursor เมาส์เนี่ยไปคลิกทางผู้เล่นศัตรูนะครับผมนะก็คือเราจะสามารถล็อกเป้าได้ดีกว่านะครับผมแบบนี้นะก็คือปุ๊บเห็นไหมโดนนะครับแบบนี้คือโดนนะแต่ถ้าเราแบบว่าเล็งผ่านกำแพงเนี่ยเราจะไม่โดนอ่ะคืออย่างเงี้ยไม่โดนนะครับยังไงก็ไม่โดนนะ อ่าเห็นไหมปุ๊บ อ่าอย่างเงี้ยยังไงก็อ่ะ ยังสรุปยังไงกันแน่วะ <laughs> สรุปเป็นยังไงกันแน่วะเออนะครับผมนะอันนี้ก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับอ่ะต่อไปครับผมนะเป็น skill V นะครับผมนะมาดูซิว่าจะทะลุหรือเปล่านะฮะ skill V ครับ ปึ๊บ
แป๊บนะแป๊บนะพี่
ครับผมไปไหนอะเอาภูมิไปไหนวะโอ้โหกูก็ชาร์จจนเมื่อยแล้วภูมิภูมิมึงไปไหนเนี่ยฮัลโหลเอาเน็ตหลุดไปเฮ้ยระหว่างที่น้องมันไม่อยู่นะครับผมนะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าเอ้ยทำไมพี่ไม่เอามาเยอะๆเลยนะครับผมนะคือจะบอกว่าถ้าพี่ตัดคลิปวิดีโอในระยะที่มันยาวขึ้นเนี่ยนะครับคือคนดูเขาก็แบบอาจจะดูไม่จบหรืออาจจะดูแบบกอกอใช่ไหมเออแต่ว่านะครับผมนะพี่จะกระชับโดยการที่อ่าเอาแค่ห้าผลละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหาผลอื่นๆมาด้วยนะเป็น อี พี ถัดๆไปก็แล้วกันนะครับผมนะยังไงก็ทนดูหน่อยนะคุณผู้ชมฮะเออแค่ห้าผลเองนะดูให้จบละกันนะฮะแล้วก็ผ่านล่วงเลยมาประมาณเกือบสี่นาทีแล้วนะครับจะห้านาทีอยู่แล้วเนี่ยคือน้องมันไปไหนวะเฮ้ยกูก็กด skill V เมื่อยแล้วเนี่ย เออนะ มา skill V นะครับ skill V นะครับผมนะมาดูกันซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะเล็งผ่านเป้าตรงนี้ฮะปึ๊บ อ่าโดนอยู่นั่นเองนะครับผมนะสรุปมึงกันอะไรได้บ้างเนี่ยเฮ้ยเออนะผล Creation นี่คือแบบโล่มึงนี่คือ กระหลัวมากเลยอะเนี่ยเออเพราะว่ามันมีช่องว่างหรือเปล่านี่ไม่ไม่แน่ใจนะครับผมนะภูมิเอาใหม่สิพี่จะลอง combo ดิว่า skill หนึ่ง สอง สามเลยมาดูมันจะกันได้ปะ อ่า skill นี้ครับรัวๆเลยนะ ปึ๊บกันอะไรได้บ้างปะ กดดิ ปึ๊บโอ้โหอันนี้ชนไม่ได้ครับไปครับ อืมเหมือนจะดูดีนะครับผมสรุปแล้วจุดนี้นะครับผมนะฮะก็ขึ้นอยู่สถานการณ์นะครับผมนะว่ามันใกล้มันไกลขนาดไหนแต่เชื่อว่าหลายๆคนคงจะไม่เล่นแบบ แบบว่าตั้งโล่ใช่ไหมเออพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะประมาณว่าวิ่งหยอกใช้เทคนิคนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่ตั้งโล่นะฮะเพราะว่าตั้งโล่แล้วแม่งกันหาเหวอะไรไม่ได้เลยนะครับผมก็ตามนี้นะครับแต่อีกแบบนึงเนี่ยก็คือการที่เราสร้างเป็นบ้านนะครับหรือว่าสร้างเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมนะครอบตัวเองไว้ดูซิว่ามันจะกัน damage ได้ไหมนะครับผมนะแต่เท่าที่รู้มาก็คือเหมือนว่ามันจะทำลายได้ด้วย skill แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะคือ skill ไหนที่มันระเบิดได้มันก็จะติดแงกอย่างนี้ทุยไม่ใช่มันก็จะระเบิดแบบนี้ครับเห็นไหมฮะตุ้ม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 อ่าโอเคอันนี้รู้เรื่องนะคือมันไม่ได้กันถาวรแต่แค่เพียงว่ามันกันได้แค่บาง skill เท่านั้นนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะดูซิว่าน้องยังอยู่ในกล่องหรือเปล่ายังอยู่นะฮะโจมตีแบบปกติครับอ่าไม่โดนครับ skill Z ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสั่นมีการสั่นสะเทือนฮะแต่แต่ไม่ทะลุใช่ไหมอ่า skill นี้ครับเอาใกล้ๆเลยโดนเปล่า อุ้ย ไม่โดนด้วยเอาเรื่องว่าแม่งกล่องแม่งโคตรแข็งอะคุณผู้ชมฮะ skill C ล่ะว่าไง อ่าอ่าทะลุมาหา <laughs> ทะลุมาเฉยเลยตกใจหมดเลยนะคุณผู้ชมมาต่อไป skill V ครับอันนี้น่าจะพังกำแพงได้หรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจเนาะดูซิว่าจะโดน damage ป่ะ แต่ไม่โดน damage แต่ว่ากำแพงหายว่ะคุณผู้ชมโอเคก็ตามนี้ละกันนะครับผมนะ skill F เราไม่พูดถึงละกันเนาะมันเป็น skill บินนะครับซึ่งมันก็มี damage แหละแต่ว่ามันมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับผมแล้วเราไปต่อกันที่ผลต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ ผลต่อมานะครับผมนะเป็นผลคิสเนะนะครับผมนะก็เป็นผลอีกหนึ่งผลที่เรียกว่ายอดฮิตเลยละกันนะครับผมนะถามว่ามังกรใน อี พี นี้จะมีไหม มีนะครับผมนะมีใน อี พี ถัดไปนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่า skill มันมีทั้งแบบว่าแปลงร่างและไม่แปลงร่างมีทั้งหมดสองรูปแบบด้วยกันนะครับผมนะก็เลยยกไว้เป็น อี พี หน้าละกัน อี พี นี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์ก็พอแล้วนะครับผมนะถ้าถึงนะมี อี พี สอง แน่นอนนะครับผมนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวน้องภูมิมาตั้งโล่ก่อนนะครับอ่ามาดูซิว่าจะกัน skill อะไรได้บ้างนะฮะตั้งโล่ครับมา skill ปกติครับโจมตีฮะอ่าโจมตีกูก็โดนสะท้อนนั่นเองนะครับ skill Z ครับ ปิ้ว ไม่ไม่ฮะอะไรวะไม่ไม่โดนเหรอหรือมันไม่ไปวะเดี๋ยวมาอีกรอบนะครับมาอีกรอบหนึ่งนะครับอ่า skill ไปครับปิ้วอ่าโอเคสรุปมันคือมันไม่ผ่านใช่ไหมเออโอเคตามนี้แล้วกันนะครับ skill สองครับผมนะก็จะเป็นการปล่อยลูกไฟแบบนี้ครับไม่ทะลุว่ะเฮ้ยเอาเรื่องฮะกันได้เฉยเลย skill ต่อไปครับผมนะเป็น skill ปล่อยลูกไฟบรรลัยกันนะครับบุ้มโอ้โหไม่ทะลุว่ะเฮ้ย เอาเรื่องฮะเฮ้ยนี่มันผลคิสเน่นะเว้ยโอ้ไม่ไหวหน้าพี่เลยน้องเอ๋ยอีกรอบนะครับผมนะเป็น skill F นะครับพุ่งผ่านเปล่าปิ้วอุ้ยสะท้อนว่าเอาเรื่องนะครับผมต่อไปก็คือน่าจะเป็น skill แปลงร่างนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำการตีก่อนนะโอเคแล้วตอนนี้ผมนะพี่แปลงร่างแล้วนั่นเองนะครับผมนะมาดูซิว่าหลังจากแปลงร่างแล้วจะเป็นเช่นไรนะครับ skill หนึ่งไปครับปึ้ง อุ้ยไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวนะผลคิสเน่นี่คือมึงมีดีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยไม่เข้าใจเลยนะฮะต่อไปผมนะเป็น skill X นั่นเองนะครับผมนะ skill X ก็ประมาณนี้ครับปุ้งโอ้โหไม่ทะลุผ่านว่ะเฮ้ย skill C ครับเป็นการปล่อยลูกไฟเพลิงครับปุ้ง โอ้โห ไม่ทะลุ เช็ดแค่โอ้โหนี่มันสุดๆแล้วเนี่ย skill V ครับเอ้ย skill F ครับ skill F ก็ไม่พุ่งฮะ skill V คือหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะคือสรุปแบบนี้นะผมนะว่าผลคิสเดเนี่ยไม่สามารถทะลุได้เลยนะครับผมนะแต่ว่านะครับผมนะมันไม่เสมอไปนะมันขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นในการเล่นนะครับผมนะว่ามันจะใช้อะไรยังไงประมาณนี้เป็นต้นนะครับทีนี้มาดูเรื่องของ skill แบบรูปแบบสองในการป้องกันกันบ้างนะครับผมนะ skill Z ครับ ปุ้งอ่าทำลายได้คุณผู้ชมโอเคอ่ะกั้นใหม่กั้นใหม่ skill X ครับผมนะต่อไปครับมา ไม่โดนนะครับแถมทำลายไม่ได้ด้วยนะฮะ skill C ครับ ปุ้งโอ้โหอันนี้โดนเผาไฟไหม้เลยนะ แต่ว่าไม่สามารถทำลายได้ว่ะเอ้ยทำลายปะเออทำลายอยู่นะ โอ้โห skill นี้แรงนะครับผมนะแถมทำ damage ได้ด้วยนะฮะต่อไปเป็น skill F ครับ ปุ้ง ทะลุได้แต่เออเรียบร้อย <laughs> ทะลุได้อย่างเดียวนะครับต่อไปแปลงร่างนะครับอ่าแปลงร่างไม่ได้เดี๋ยวขอตีหน่อยต่อมาแปลงร่างกันบ้างนะครับผมนะฮะดูซิว่าจะทะลุผู้ผ่านหรือเปล่านะครับผมนะ skill Z ครับปุ้งอุ้ยโอ้โหทำลายหมดเลยฮะแถมโดน damage ด้วยเช็ดลูสรุปใหม่นะครับผมนะก็คือผลคิสเดนเนี่ยนะครับเวลาเราแปลงร่างเนี่ยไม่มี skill ไหนกันได้เลยนะครับผมนะก็โดยรวมก็คือเอ้ยมันทะลุเกราะอะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็ตามนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อผลถัดไปกันเลยดีกว่านะครับไปครับ ผลต่อมาก็คือผลอุกกาบาตนั่นเองนะครับผมหรือว่าผล gravity ครับเดี๋ยวมาดูซิว่าการโจมตีปกตินั้นจะเป็นเช่นไรนะครับ อ่า ปึ๊บปุ้งโอ้โหไม่เหลือฮะแถมไปไหนแล้วก็ลูกน้องกูเนี่ยโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยฮะไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นแบบว่ามันมันนับเป็นพื้นนะพี่
เอาหรอเดี๋ยวเราลองอีกรอบเลยปึ๊บ อือหือไปไหนแล้วนั่นน่ะโอ้โหไปนู่นเลยพี่คิดว่าน่าจะเป็นผลที่ลบล้างผล barrier ได้ดีนะครับผมนะก็คือต่อให้มี barrier อะไรก็กันน่าจะกันไม่ได้แหละประมาณนี้เนาะต่อไปนะผมนะเป็น skill Z ละกันนะครับดูซิว่าจะเป็นเช่นไรครับเอาใกล้ๆหน่อยอะใกล้ๆประมาณนี้นะโอ้ยใกล้เกินใกล้เกิน โอเคไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ถึงฮะถึงไหม ไม่ถึงนะครับผม โอเคตามนี้แล้วกันนะครับ skill X ครับผมนะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ skill X ครับ ปึ๊บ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 อ้าวโดนโดนโดนเอาหรือมันพังวะอีกรอบนะครับผมนะดูซิว่า skill X จะเป็นยังไงครับอ่าภูมิตั้งโล่มา ปึ๊บ โดนปะ ไม่โดนว่ะกันได้คุณผู้ชม เช็ดเค เอาเรื่องนะครับอุ้ยเอาดอกสุดท้ายโดนเฉยเลยสรุปมันโดนหรือไม่โดนวะ skill C นะครับผมนะเป็นการปล่อยลูกไฟของโกโจนะครับเป็นการดูดแบบนี้ฮะปึ๊บอือหือเรียบร้อยนะครับผมนะฮะเกินต้าน skill C อีกรอบนะครับดูสิฮะจะเป็นยังไงครับปึ๊บเรียบร้อยชนกำแพงตูม กูเหนื่อยใจเหลือเกินนะครับผมนะเหนื่อยกันใจกับผล Creation นะครับผมนะมึงกันอะไรไม่ได้เลยนะฮะและสุดท้ายนะครับผมนะก็เป็น ulti นะครับผมนะฮะ ulti ดูซิว่าจะกันได้ไหมอ่ะภูมิแหงนหน้าขึ้นเลยเออบนหัวเลย มาดูซิว่าจะกันได้ป่ะ ไปครับปูงมาฮะ ล่วงโรยครับ ปูงเต็มบานครับ <laughs> เต็มกระบาลเลยฮะโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการตีปกติก่อนเนาะโอเคพร้อมนะครับผมนะภูมิตั้งโล่เลยมา มาดูซิว่าแบบนี้จะโดนไหมครับ ไปครับมาอีกรอบนึงฮะ บึ้มบึ้มบั้มบั้มคือลือคือลือครับมาตั้งโล่ไว้นะฮะ ตั้งโล่ไว้นะครับโล่แตกเปล่า เป็นไงบ้าง สถานการณ์ตอนนี้ โอ้โห ไม่เห็นเลยเลยนะครับโล่ไปไหนแล้วเนี่ยโดนปะเมื่อกี้โดนปะตั้งโล่ปะ
โดนโดนโดน
โอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดอะ
พี่ โล่โล่มันแตกตั้งแต่โดน damage แล้ว
อ๋อโล่มันแตกตั้งแต่โดน damage แล้วเหรอทีนี้เนี่ยมาดูอีก skill หนึ่งนะครับก็เป็น skill C ค่อนข้างที่จะ advance เหมือนกันนะครับมาดูซิว่ามันจะเป็นเช่นไรนะฮะ ไปครับปึ๊บย่อส่วนครับไปฮะกันอะไรได้ปะ อ่าดีดิดูดดูดปะ อ้าวโดนดูดเรียบร้อยแล้วไปข้างบนแล้ว <laughs> โอ้โหไม่รอดฮะ ตูมอือหือย่อยสลายครับ กูเหนื่อยใจกับ Creation เหลือเกินนะครับมันไม่สามารถกันอะไรได้เลยเหรอวะเนี่ย <laughs> คือมันอยู่ต่อหน้าผล gravity นี่คือแบบเหมือนลูกไก่ในกำมือเลยอ่ะจะบีบก็ตายจะคายก็รอดเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะส่วน skill F นะครับผมนะก็มี damage นะครับแต่ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมนะดูแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่า <laughs> ให้ผล Creation กูน่าจะกันอะไรไม่ได้เลยนะครับผมต่อมารูปแบบกล่องนะครับ skill Z ไปฮะดูซิโดนป่ะ skill Z ก็ไม่เอ้ยโดนอยู่โอ้โหแต่ว่าไม่ไม่สามารถดึงออกมาได้นะครับผมนะส่วน skill X ก็ ไอ้เชี่ยแม่งกันได้เฉยเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะยืนยิ้มครับอ้าวไอ้ดอกสุดท้ายแม่งชอบโดนตลอดเลย <laughs> ต่อไป skill C ครับผมนะเป็นลูกไฟแบบนี้ครับเป็นลูกบอลเนาะอ่าเรียบร้อยกล่องกูหายโอ้โหเรียบร้อยนะครับสร้างใหม่ฮะต่อมาเป็น skill V นะครับ ulti แล้วนะดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ มาโดนป่ะ เต็มบานป่ะ ตุ้ม ไม่เหลือแต่ไม่แตกว่ะคุณผู้ชมฮะอันนี้คือถือว่าแน่นหนานะต่อไป skill F บ้างครับ โอ้โห เกือบ เกือบพังนะฮะทีนี้มาดูกันนะครับผมนะ skill C ดูซิว่ามันจะดูดภูมิไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าขังตัวเองไว้แล้วนะมาพร้อมครับ อ่ะ ไปครับปุ้งดูดิมันจะดูดขึ้นไปได้ปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดดูดครับแต่ว่าไม่ขึ้นไปใช่ไหม เฮ้ยเอาว่าระเบิดตุ้ม ตุ้มอือหือโดน damage แต่ว่าไม่ขึ้นไปนะครับโอเครู้เรื่องตามนี้นะ และสุดท้ายก็คือ ulti นั่นเองนะครับมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรครับมาพร้อมไปครับ อือหือกล่องน้อยๆครับผมนะดูซิว่าจะเป็นเช่นไรบ้างครับกระชากและดึงมาเลย เอาว่าเศษกระจายกระจุยครับ นี่บุมบัมบุมบัมเป็นไงครับไม่เหลือโดน damage พร้อมนะครับไม่เหลือซากเลย โอ้โหโอเคสรุปตามนี้นะครับผมนะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย skill ทะลุผ่านหมดเลยนะครับผมนะ มันเหนื่อยใจเลยจริงๆเลย ต่อมาเป็นผลโมจิกันบ้างนะครับผมนะ skill แบบโจมตีธรรมดาครับ ปุ้งไม่ทะลุเหรอจริงๆไม่ทะลุจริงเหรอ ปุ้งเอ้ยทะลุแต่ไม่โดน damage วะ อ่ารู้เหลืองครับรู้เหลืองต่อไป skill Z ครับผมนะกำหมัดปล่อยไปครับปุ้งโอ้โห ไปโดนตรงนู้นนะ มันไม่ใช่เว้ยอีกรอบนึงละกันนะครับผมนะ skill นี้ดูซิว่าจะโดนไหมนะฮะ ไปครับ โอ้โหโดนอยู่นะฮะคือมันเป็นแรงระเบิดมากกว่านะครับคือจริงๆมันไม่ได้โดน damage แบบเต็มๆนะแต่เป็นแค่แรงระเบิดประมาณนี้นะครับอีกรอบหนึ่งละกันนะครับไปครับ ปุ้งโอ้โห โอ้โหทำไมก่อนมันมีโอกาสทะลุผ่านได้ด้วยเหรออีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะฮะเล็งไปที่ตัวศัตรูครับยิงปุ้ง โอ้โหทะลุผ่านไปได้นะฮะสรุปคือเหมือนจะกันได้นะโอเคตามนี้ละกันนะครับต่อมาเป็น skill X ครับผมนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ skill X ครับปุ้งไม่ทะลุอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องอันนี้ดีจัดเลยนะครับ skill C บ้างครับปุ้งอ่าทะลุผ่านนะครับเออวนไปทางนู้น <laughs> กูหมุนไปทางนู้นตั้งนานแล้วแม่งเอ้ย skill C อีกรอบละกันนะครับไปครับปึ๊บ เฮ้ย มันควรที่จะโดนไม่ใช่หรอคือมันกันได้เฉยเลยงงนะครับผมโอ้โหผลโมจิคือเป็นผลที่แบบตลาดล่างไปแล้วนะครับผมนะณตอนนี้นะคือ skill ของผล Creation เนี่ยแทบจะกันได้หมดเลยนะครับคือจะพูดง่ายๆเลยก็คือผล Creation เนี่ยสามารถกัน skill ได้จะแทบรูปแบบเลยนะครับแทบทุกรูปแบบนะแต่แค่เพียงว่าถ้าผลใหม่ๆเนี่ยกันไม่ได้นะครับผมนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันนะเพราะว่าเป็นจะเขาเรียกว่าเป็นการตลาดละกันของของ จี เอ็ม นะครับผมนะก็คือผลใหม่ก็มักจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ skill X แบบว่ายืนอยู่บนฟ้าบ้างนะครับอ่ะภูมิกันหน่อยเลย มาปึ๊บ อ่าอันนี้เรียบร้อยเกาะแตกนะฮะโดน <laughs> โดนนะครับผมนะน้องๆต่อไป skill V กันบ้างนะครับผมนะเป็น ulti แล้วนะครับดูซิว่าจะโดนไหมครับ ปึ๊บ อุ้ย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 ไม่ถึงเหรอเฮ้ยเอาจริง skill V นะครับมา ปุ้งอ่าถ้าเล็งที่เป้าอ่าเรียบร้อยนะ <laughs> สรุปคือกันไม่ได้นะครับผมน้องๆอ่า skill สุดท้ายแล้วนะครับเป็น skill F นั่นเองนะครับมา ปึ๊บไปครับปึ๊บโอ้โหมันเด้งว่ะ โอ้โหเล็งไม่โดนนะคุณผู้ชม อ่ะโดนป่ะไม่โดนนะและอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะก็คือแบบกล่องนั่นเองนะครับผมนะดูซิว่าจะกันได้ไหม skill นี้ครับผมนะพ่นไปปุ้งมันโดนเพราะว่าแรงระเบิดว่ะพี่ว่านะครับอ่ะต่อไป skill ธรรมดาบ้างเนาะ ปึ๊บอ่าไม่โดนนะครับอ่าอีกแบบหนึ่งนะครับปึ๊บไม่โดนครับผมนะ skill นี้บ้างล่ะ อ่าเรียบร้อยพังฮะ <laughs> พังฮะ skill C อีกรอบนะครับไปครับ อืม ชนได้แต่ไม่มี damage และแถมทำอะไรไม่ได้ว่ะเอออันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ความป้องกันนี่คือระดับสูงเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมนั่นก็คือ ulti นะครับ อ่าเรียบร้อยบ้านแตกฮะ <laughs> โอเครู้เรื่องครับผมนะตามนี้แล้วกันคุณผู้ชมไม่อธิบายเยอะเนาะโอเคเราไปตนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ และผลสุดท้ายของเราก็คือผลเยตินะครับผมนะใน อี พี นี้ไม่มีมังกรนะฮะแต่ว่าจะอยู่ใน อี พี ถัดไปนั่นเองถ้ามียอดไลค์ถึงนะครับผมนะยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยถ้าใครดูมาถึงถ้าถ้าใครดูมาถึงณตอนนี้นะครับผมนะฮะเอาแค่ห้าผลพอนะครับอ่ะมาต่อกันนะครับผมนะ skill Z ครับผมนะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ปุ้ง ไม่โดนว่ะ เอาเอาว่ะ skill X ครับ ปึ๊บ โดนไหมไม่โดนอีกรอบหนึ่งนะครับดูที่ว่าจะโดนเปล่าปุ้งไม่โดนไม่ทะลุผ่านนะครับผมนะโอเคตามนี้ครับ skill C ครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับไปครับ ปุ้งโอ้โหสะท้อน damage กลับเลยคุณผู้ชมฮะ skill F ล่ะ ปุ๊บไม่ถึงไม่ไปเลยฮะ skill Z อีกรอบนะครับคาใจว่ะโอ้โหโดนอยู่พังเลยนะฮะเอาเรื่องว่ะแต่ว่าถ้ามันใกล้เกินคือมันก็โดนไงแต่ถ้าไกลก็คือไม่โดนนะครับต่อไป skill ulti นะครับแปลงร่างแม่มเลยนะฮะการโจมตีธรรมดานะครับไม่ถึงไม่โดนนะครับโอ้โห เอาเรื่องครับต่อไป skill Z ครับ ตูมไม่เหลือเหมือนกันนะครับพังฮะต่อมา skill X นะครับผมนะก็มาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับมาลูกใหญ่กว่าเดิมครับปูมเอาละมึงโดนแน่ ตูมไม่ทะลุไอ้เฮ้ยแค่แค่อีกรอบนะครับดูที่จะโดนปะ โอ้โหสรุปคือโดนนะครับเกาะแตกด้วยนะคือกันไม่ได้เลยเลยนะครับผม <laughs> skill C นะผมนะดูซิว่าจะทะลุผ่านหรือเปล่านะครับไปครับ ไป ปึ๊บโอ้โหติดว่ะ ต่อไป skill F ครับ ปึ๊บโอ้โหติดอีกเหมือนกันนะฮะ โอเคโอ้โหเหมือนจะกันได้มันก็แล้วแต่จังหวะนะฮะอันนี้พี่พูดตรงเลยนะครับสรุปก็คือกันได้นะครับผมนะเป็นบาง skill นะครับผมนะก็ตามนี้แล้วกันนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นกล่องนะมาภูมิเข้ากล่องเลยทีนี้มาดูแบบกล่องกันบ้างนะครับผมนะฮะก็คือเอาแบบแปลงร่างไปเลยแล้วกันนะครับผมนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ skill หนึ่งครับ โดนไหมตูมโดนครับแต่ว่ากล่องพังเปล่าไม่พังนะฮะต่อไป skill X ครับ skill ที่ค่อนข้างที่จะมี damage มหาศาลนะฮะลงหัวครับ ปุ้งโอ้โหโดนบ้านละบ้านบ้าน <laughs> บ้านไม่เหลือเลยนะฮะต่อไป skill C นะครับผมนะมาดูกันว่าจะเล็งผ่านเป้าหรือเปล่านะครับไปครับเอ้าทะลุเป้า โอ้มันเป็นการ warp และการโซนี่แล้วว่าแต่กูจะออกยังไงล่ะทีนี้ <laughs> จะออกยังไงวะต่อมา skill F นะผมนะดูซิว่าจะทะลุผ่านเป้าหรือเปล่านะครับไปครับปุ้งเอ้ยโดนอยู่อ่ะเรียบร้อยโดนทุบคากล่อง <laughs> โอ้ยแต่กล่องแตกด้วยนะครับผมนะฮะโอเคสรุปตามนี้เลยละกันนะครับผมนะโดยส่วนใหญ่นะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลปีศาจที่รีวิวมานะครับผมนะคือเอ่อกันได้ สี่สิบ นี่คือกันได้แต่ เจ็ดสิบ เนี่ยคือกันไม่ได้นะครับผมนะค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆเลยนะครับเพราะว่าผลโดยส่วนใหญ่คือมันสามารถทะลุเป้าได้นะครับผมนะฮะเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับขอบคุณน้องภูมิด้วยนะครับผมนะที่มาร่วมถ่ายคลิปด้วยกันนะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณผู้ชมมากเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะเจอกันใหม่นะครับผมนะน่าจะมีผลมังกรมาแน่นอนแหละถ้าคลิปวิดีโอนี้ถึง หนึ่งร้อยไลค์นะครับผมนะฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยว่าชอบผลไหนแล้วก็ใน อี พี หน้าเนี่ยนะครับผมนะอยากให้พี่เอาผลอะไรมาบ้างนะครับผมนะก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายพี่โอ้ย
So you're still thinking.